ทีนี้หลังจากที่ท่านนายกโพสต์ออกไปเมื่อคืนนี้ใช่ไหมคะ คือในโพสต์ของท่านนายกเนี่ยหลายคนก็จับตาดูว่ามันมีหนึ่งในบางประโยคที่เอ๊ะหลายคนบอกว่าเอ๊ะติติงไปทางทางท่านฮุนมาเนตกับฮุนเซนหรือเปล่า โดยเฉพาะเรื่องของการใช้โซเชียลไง
อ้าว
ใช้โซเชียลในการประกาศอะไรบางอย่างออกมาแล้วมัน
แล้วมันทำให้เกิดความขัดแย้งมากขึ้นใช่ไหมอืม
อืมมันอาจจะไม่ส่งผลดีกับการเจรจา ปรากฏว่าทางด้านของพลเอกฮุนมาเนตนะคะนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเขาไม่ได้สนใจนะคะว่าท่านนายกเราจะโพสต์อะไร ท่านก็ยังโพสต์ต่อค่ะคุณผู้ชม ปรากฏว่าท่านโพสต์ย้ำนะคะบอกว่าการประชุม JBC วันนี้จะไม่มีการเจรจาประเด็น สี่ พื้นที่ที่เป็นจุดพิพาทแล้วย้ำแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม เขายังยืนยันว่าจะเอา สี่ พื้นที่นี้ค่ะ จะไปฟ้องศาลโลกและจะดำเนินการฟ้องทันทีในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ด้วยนะคะ เอาไปดูกันหน่อยนะคะในฮุนมาเนตนะคะนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา เขาโพสต์ข้อความใน Facebook นะคะระบุบอกว่า ประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือว่า JBC ที่จะประชุมในวันนี้เนี่ยนะคะ ท่านยืนยันแบบนี้จะไม่มีการเจรจาในสองประเด็น ได้แก่ชายแดนที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ปราสาทตาเมือนทม ปราสาทตาเมือนโต๊ด ปราสาทตาควาย และสามเหลี่ยมมรกตนะคะ เนื่องจากกัมพูชาได้ตัดสินใจที่จะส่งประเด็น สี่ พื้นที่ไปยังศาลยุติธรรมระหว่างประเทศก็คือ ไอ ซี เจ และจะรอท่าทีของฝ่ายไทยในการประชุม JBC ว่าไทยจะร่วมกับกัมพูชาในการยื่นเรื่องต่อ ไอ ซี เจ หรือไม่ หากฝ่ายไทยจะปฏิเสธ กัมพูชาจะยื่นคำร้องฝ่ายเดียว โดยกระทรวงการต่างประเทศจะส่งหนังสือแจ้งอย่างเป็นทางการถึง ไอ ซี เจ ในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ นั่นหมายความว่าวันนี้ไม่ว่าจะที่ประชุม JBC เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น เขาไม่ได้สนใจนะคะคุณผู้ชม
อืม ก็จะไปศาลโลกอย่างเดียวเลย
จะไปศาลโลกแล้วจะให้กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยส่งหนังสือแจ้งศาลโลกเนี่ยในวันพรุ่งนี้แล้วนะ
ค่ะ
ทันทีที่วันนี้เจรจาเราเนี่ยยังไม่ได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดอืม
ยังไม่จบเลยอ่ะอืม
คุณมาเดชเขายังบอกด้วยนะคะ บอกว่าเดี๋ยวเขาจะ รวมถึงจะไม่หารือประเด็นเรื่องของการปิดพรมแดนด้วย เพราะว่าการปิดหรือเปิดประตูชายแดนไม่ใช่ความรับผิดชอบของ JBC อีกนัยหนึ่งเนี่ยปัญหาการปิดประตูชายแดนจะแก้ง่าย ถ้ากองทัพไทยที่เริ่มปิดชายแดนตั้งแต่เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน เปิดชายแดนอีกครั้งเนื่องจากเป็นฝ่ายเดียวนะคะกัมพูชาไม่ได้มีเจตนาที่จะก่อให้เกิดปัญหาที่ส่งผลต่อการเดินทางข้ามชายแดน หรือการค้าขายของคนไทยและชาวกัมพูชา แต่กัมพูชามีวางมาตรการเพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามหรือแรงกดดันจากภายนอก ขอยืนยันว่ากัมพูชาไม่ใช่ผู้ริเริ่มของปัญหานี้ ดังนั้นกัมพูชาไม่ควรเป็นคนจบปัญหานี้ก่อน สิ่งที่เกิดขึ้นฝ่ายเดียวนะคะต้องจบฝ่ายเดียว ไม่ต้องต่อรองใครเริ่มก่อนจบก่อนนะคะ นี่อันนี้เป็นความเห็นจากทางด้านของคุณฮุนมาเน็ตนะคะ
อืม
ม
อ่ะนอกจากนี้นะคะยังมีความเคลื่อนไหวของสมเด็จฮุนเซนด้วยในฐานะที่เป็นประธานวุฒิสภากัมพูชา สมเด็จฮุนเซนได้โพสต์ เฟซบุ๊ก เรียกร้องให้นานาประเทศมาร่วมกดดันรัฐบาลไทย ตรงนี้แหละที่หลายฝ่ายเขากังวลกันเขาบอกว่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคือไปใช้เวทีนานาชาติเนี่ยกดดันเราให้เราขึ้นศาลโลกให้ได้นะคะท่าทีของสมเด็จฮุนเซนคือต้องการให้ประเทศไทยยุติข้อพิพาทระหว่างพรมแดนกับกัมพูชาผ่านกระบวนการยุติธรรมของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ
ค่ะ
โดยบอกว่าณเวลานี้ข้าพเจ้ามั่นใจว่าทั้งเพื่อนร่วมชาติของเราและมิตรสหายจากนานาประเทศคงเข้าใจได้มากขึ้นถึงเหตุผลที่ตัดสินใจสั่งการให้กระทรวงการต่างประเทศและผู้แทนกัมพูชาในการประชุมสมัชชาสหประชาชาติลงมติคัดค้านรัสเซียจากการลุกรานยูเครนในปีคศสองพันยี่สิบสอง ตรงนี้คือการตัดสินใจที่สร้างความแปลกใจให้หลายประเทศต่อจุดยืนของกัมพูชาในครั้งนั้น ซึ่งสมเด็จฮุนเซนอธิบายว่า ตัวของสมเด็จฮุนเซนเนี่ยเชื่อมาโดยตลอดว่าวันหนึ่งประเทศไทยเราอาจจะกระทำการบางอย่างไปซ้ำรอยกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันแปด ถึงปี สองพันสิบเอ็ด และในวันนี้เราก็เริ่มเห็นพฤติกรรมที่ละเมิดต่อกฎหมายระหว่างประเทศมีลักษณะที่รุกรานอย่างชัดเจนดังนั้นการตัดสินใจของข้าพเจ้าในขณะนั้นจึงสามารถเข้าใจได้ในบริบทของชุมชนนานาชาติที่ยึดมั่นในหลักนิติธรรมรวมถึงในบริบทของความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชากับประเทศไทยในอนาคตด้วยดังนั้นกัมพูชาจึงขอร้องเรียกร้องให้ประเทศต่างๆที่ยึดมั่นในนโยบายต่างประเทศภายใต้หลักนิติธรรมสนับสนุนให้ทั้งสองฝ่ายเจรจาแก้ไขข้อพิพาทอย่างสันติเป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศกัมพูชาขอให้ประเทศที่เคารพกฎหมายระหว่างประเทศสนับสนุนให้ประเทศไทยท่านผู้ชมฟังประโยคนี้ดีๆนะแก้ไขข้อพิพาทเขตแดนร่วมกับกัมพูชาผ่านกระบวนการของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ซี เจ มีอยู่สี่ประเด็นหลักนะน้องปราด
ก็คือ สี่ พื้นที่นั่นแหละค่ะ ก็คือพื้นที่สามเหลี่ยมมรกตใช่ไหมคะ เป็นรอยต่อระหว่างกัมพูชา ลาว และไทย ก็คือแถวแถวศาลาตรีมุขนะก็คือพื้นที่นั้นนะคะ
ค่ะ
สามเหลี่ยมมรกต แล้วก็จะมีพื้นที่ปราสาทตาเมือนธม มีพื้นที่ปราสาทตาเมือนโต๊ด และปราสาทตาควายนะคะ สมเด็จฮุนเซนยังพูดต่อด้วยนะ บอกว่ากัมพูชาไม่ได้ร้องขออาวุธ หรือกระสุนที่จะนำไปสู่การนองเลือดกับประเทศไทยแต่กัมพูชาต้องการการสนับสนุนให้หันหน้าเข้าสู่แนวทางสันติวิธี ผ่านการเจรจาทวิภาคี และกระบวนการทางกฎหมาย เส้นเขตแดนระหว่างกัมพูชาไทยมีความยาวมากกว่า แปดร้อย กิโลเมตร แต่กัมพูชาเพียงขอให้พิจารณาแค่สี่พื้นที่ ซึ่งเป็นจุดเสี่ยงต่อความขัดแย้งทางทหารในอนาคต และต้องได้รับการแก้ไขล่วงหน้าผ่านกระบวนการศาล เพราะปัญหาเหล่านี้ไม่สามารถแก้ไขได้แม้ภายในร้อยปี หากอาศัยเพียงกลไกทวิภาคี ดังนั้นมีเพียงศาลโลกเท่านั้นที่จะสามารถตัดสินข้อพิพาทเหล่านี้ได้อย่างเด็ดขาด ความหมายก็คือต่อให้ประชุม JBC คุยกันทวิภาคีกันอีกร้อยปี
ค่ะ
สมเด็จฮุนเซนท่านบอกว่ายังไงก็คุยกันไม่รู้เรื่อง ยังไงก็ต้องไปศาลโลกนะคะ สมเด็จฮุนเซนยังบอกต่อด้วยนะคะ บอกว่าการเลือกใช้เส้นทางกฎหมายไม่ใช่การยั่วยุให้เกิดสงคราม แต่เป็นหนทางที่สันติถูกต้องตามกฎหมาย และป้องกันไม่ให้เกิดการนองเลือดในอนาคตสำหรับรัฐบาลแล้วการแก้ปัญหาผ่านศาลยังทำให้สามารถอธิบายผลลัพธ์ต่อประชาชนของตัวเองได้อย่างชัดเจน แม้คำตัดสินจะไม่เป็นไปตามที่ต้องการก็ตามนะคะ ในหมู่ประเทศอาเซียนเรามีตัวอย่างที่ดี อาทิเช่น อินโดนีเซียกับมาเลเซีย หรือสิงคโปร์กับมาเลเซีย ซึ่งต่างก็เคยนำข้อพิพาทด้านเขตแดนเข้าสู่การพิจารณาของศาลโลก และยอมรับคำตัดสิน ส่งผลให้ความสัมพันธ์ทางการทูตของประเทศเหล่านั้นยังคงแน่นแฟ้น และไม่เกิดความตึงเครียดในระยะยาว การหลีกเลี่ยงกระบวนการยุติธรรม ถือเป็นการละเมิดและไม่เคารพหลักนิติธรรมในระเบียบโลกที่ยึดมั่นและให้เกียรติกฎหมายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางของสมเด็จฮุนเซนที่ก็แสดงผ่านโพสต์ทาง
อืม ค่ะ
Social Media ที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าต่อให้การเจรจา
อืม
JBC จะดำเนินการต่อไปอย่างไร แต่เขาก็ยังยืนยันว่าเขาจะเอา สี่ พื้นที่ที่เป็นที่พิพาทเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ไปเจรจานะเข้าไป
อืมอืม
เป็นข้อพิพาทในศาลโลกให้ได้อยู่ดีนะคะ
อืม ค่ะ